ข่าวด่วนครับทุกคน ยูทูบเบอร์ตกงานแน่ๆ ถ้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นแบบนี้ครับ ล่าสุดครับทุกคนเราจะได้เห็นว่าพักหลังๆเนี่ยลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับ ขยันถ่ายคลิปตัวเองลงช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official มากๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าขยันมากแม้กระทั่งในตอนที่น้องเนี่ยไปถ่ายรายการหมอลำไอดอลอุ๋งอิ๋งก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็อัพลงเองด้วยนะครับ เก่งมากๆ หลายคนก็ชื่นชมน้องนะครับว่าเป็นเด็กยอดกตัญญูเนาะแล้วก็โอ้โห คือพ่อเอกเนี่ยไม่เหนื่อยอีกต่อไปแล้วนะครับ อย่างเช่นวันนี้บรรยากาศที่เราได้เห็นนะครับ นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเดินตามถ่ายแม่หน่อย หลายคนก็เข้าไปแซวนะครับว่าปกติเนี่ยจะเห็นพ่อเอกเดินตามถ่ายอุ๋งอิ๋ง ทุกวันนี้ก็คืออุ๋งอิ๋งเนี่ยถ่ายเองเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายพ่อเอกถ่ายแม่หน่อยในขณะที่กำลังซื้อของอยู่นั่นเองครับทุกคนถือได้ว่าเป็นโอ้โหเป็นเด็ก ยอดกตัญญูจริงๆ แล้วก็เป็นศิลปินแบบอย่างให้กับใครหลายๆคนมากมายจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะต้องบอกได้ว่าบรรยากาศวันนี้นะครับน้องเนี่ยก็ได้มีการถ่ายคลิปแม่หน่อยที่กำลังเข้าไปร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ใช่ไหมครับ เราจะสังเกตได้ว่ามือของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนิ่งมากยิ่งขึ้นนะ เมื่อก่อนเนี่ยจะโดนแซวว่าอุ๋งอิ๋งโลกหมุนนะครับเป็นช่องโลกหมุนใช่ไหมฮะตอนนี้คือเรารู้สึกว่าน้องเนี่ยตั้งใจถ่าย แล้วก็มือนิ่งมากยิ่งขึ้น ตอนแรกเราคิดว่าเป็นพี่หมอนอิงนะ แต่ที่ไหนได้เป็นเสียงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนที่กำลังตั้งใจถ่ายนะครับคลิปวิดีโอเนาะทุกคนวันนี้น้องคือน่ารักมากจริงๆนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ที่ ร้อยเอ็ดหรืออุดร <laughs> คอมเมนต์มาหน่อยนะครับตอนนี้แอดมินไม่ทราบแล้วนะ นะครับนะทุกคนก็วันนี้นะครับใครที่อยู่ใกล้เนาะก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจน้องได้ พูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนิดนึงครับทุกคนวันนี้เนาะรู้สึกว่าน้องเนี่ยกลับบ้านไปที่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วเราจะสังเกตได้ว่าบ้านของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ช่าง built-in เนี่ยก็เข้าไปนะครับสลับสับเปลี่ยนกับช่างของนายช่างศรีสะเกษสร้างบ้านต้องบอกว่าตอนนี้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วคือตอนนี้เขากำลังตีกล่อง built-in เนาะทุกคนคือการ built-in ของบ้านเนี่ย บ้านออกมาสวยแน่นอนนะครับแล้วก็เห็นว่าได้ช่างคนสนิทของพ่อเอกด้วยใช่ไหมครับ นะก็ถือได้ว่าน่าติดตามมากๆแล้วสำหรับบ้านของอุ๋งอิ๋งเนาะทุกคนคิดว่า built-in ทั้งหลังนะแล้วก็น้องเนี่ยออกแบบห้องนอนของตัวเองด้วยนะครับตอนนี้บ้านตุ๊กตาก็คือแทบจะโอ้โหไม่มีที่ไว้แล้วนะครับเนาะทุกคนก็เห็นความสำเร็จของน้องแล้วก็ดีใจกับน้องแล้วก็ครอบครัวน้องมากมายจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะวันนี้ถือได้ว่ายูทูบเบอร์เนี่ยจะตกงานแล้วกันแล้วนะอุ๋งอิ๋งนะถ้าอุ๋งอิ๋งจะมาถ่ายเองแบบนี้นะนะครับเราเห็นหลายครั้งแล้วนะที่น้องถ่ายจะเป็นช่วงที่ถ่ายในในรายการหมอลำไอดอลเนาะตอนนั้นก็คือมือนิ่งมากเลยนะมือเขาไม่สั่นและเขาตั้งใจมากๆเลยนะถ่ายแทนพ่อเอกเองเลยเนี่ยให้ครบแปดนาทีกันเลยทีเดียวนะครับเนาะทุกคนเราจะเห็นได้ว่าครอบครัวเนี้ย น่ารักมาก เออาคือทำบุญ เออาเวลาว่างก็คือเข้าวัดทำบุญตลอดนะครับ นี่แหละ เอฟ ซี แฟนคลับถึงได้หลงรักน้อง แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รีรอที่จะโอนมาลัยน้ำใจให้กับอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าน้องเป็นคนน่ารักแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะ แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกได้ว่าเล่นที่อุบลนะฮะ โอ้โห มีกลุ่มบ้านฮักนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งไม่แพงเนี่ยไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีเนาะ แล้วก็ไปมอบมาลัยน้ำใจคือแบบ ก้อนโตกันเลยทีเดียวสำหรับเมื่อวานนี้ มาลัยพวงโตกันเลยสำหรับกลุ่มบ้านฮักนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อสีแดงไปนี่ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะ เออ ไปให้กำลังใจน้องด้านหน้าเวทีสวยงามมากๆ แล้วก็มีการถ่าย รูปนะครับมาอวดพวกเราเนาะในกลุ่มบ้านฮักนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าน้องเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับ ใครที่อยู่ใกล้น้องเนี่ยเขาก็จะไปหาน้องไปให้กำลังใจน้องกันตลอดเวลาเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะช่วงนี้วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวมากๆ อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็คือค่อนข้างที่จะ หาข่าวที่เร็วที่ด่วนที่สุดเนาะมาฝากทุกคนนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นมือยูทูบเบอร์เองเลย แล้วก็ใช้กล้องของตัวเองนะสำหรับ account เนี่ยน่าจะเป็น account ที่เข้าเข้าได้ทุกเครื่องไม่ว่าจะเป็นของแม่หน่อยของพระเอกแล้วก็ของอุ๋งอิ๋งนะก็น่าจะเข้าช่อง YouTube ได้หมด เพราะฉะนั้นแล้ว จากโทรศัพท์มือถือของน้องนะครับ น้องก็มีการถ่ายให้กับคุณพ่อ แล้วก็มีการอัปเดตลงเป็นในช่องของตัวเองนั่นเองครับทุกคนก็ให้คนเนี่ยใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งมากยิ่งขึ้น ปกติคนก็จะดูน้องผ่านเวลาพ่อเอกถ่ายใช่ไหมครับ ตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็คือพูดเอง พากย์เสียงเองถ่ายเองกำกับเองกันเลยทีเดียวนะสำหรับลูกสาวของเรานะ เออนะครับน่ารักมากๆ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ตอนนี้นะครับน้องมีโอกาสได้กลับบ้านเนาะเราก็จะเห็นโมเมนต์น่ารักหลายๆโมเมนต์นะครับที่ตอนเช้าเนี่ยน้องก็เฮฮาปาร์ตี้ชงกาแฟให้กับแม่หน่อยนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมหลายอย่าง ในบ้านของตัวเองนะครับทุกคนก็เมื่อเช้านี้น้องก็เข้าไปดูบ้านขึ้นไปดูบ้านของตัวเองเนาะตอนนี้ช่าง built-in ก็กำลังทยอยขนของเข้ามา แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของการ built-in เนาะทุกคนสวยงามอยู่แล้วนะครับออกมาสวยงามอยู่แล้วแล้วก็ เห็นว่าช่างท่านนี้นะครับมีฝีมือมากๆนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ช่วงนี้นะครับศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยก็อาจจะอัปเดตคลิปให้เราชมน้อยหน่อยเพราะว่าตอนนี้คือก็ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรแล้วเนาะในการทำบ้านตอนนี้ก็คือเป็นส่วนของงาน built-in ซะมากกว่านะครับทางบ้านของน้องเนี่ยเราก็จะได้เห็นเป็นทางช่องป้านางทางช่องของพี่บ่าวโทน นะครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิงเนาะเป็นคนที่อัปเดตให้กับน้องนั่นเองครับทุกคนไม่ทราบว่าวันนี้พี่หมอนอิงอยู่อยู่บ้านน้องหรือเปล่านะครับน่าจะอยู่นะ เออวันนี้พี่หมอนอิงพี่หมอนอิงหายไม่ได้นะถ้าหายเนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี คือถามหากันเลยทีเดียวนะเออนะครับเนาะก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันเนาะให้น้องเนี่ยพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ ช่วงนี้ก็คือโอ้โหออกงานทุกวันเลยลูกสาวของเราเจียดเวลาก็คือมาร้องเพลงเข้าห้องอัด แล้วก็ถ่ายทำ เอ็ม วี ถือได้ว่าทำทุกอย่างบนเส้นทางนี้จริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ต้องส่งกำลังใจไปอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะก็เอาเรื่องราวนะครับของน้องเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าเมื่อเช้านี้เนาะเป็นเรื่องราวของพี่เต๋านะครับที่ส่งกำลังใจอ่าหมายถึงว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีการส่งกำลังใจไปให้พี่เอมมี่แม็กซิมซึ่งพี่เอมมี่ก็ใกล้จะออกแล้วอีกเพียง สิบสอง วันเท่านั้นนะครับแล้วก็พอออกเสร็จปุ๊บพี่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยก็จะโดดขึ้นเวทีของเสกโลโซเลยนะก็มีการ featuring กันด้วยกับพี่เสกโลโซนะครับแล้วก็หลายคนบอกว่าทำไมไม่ชวนอุ๋งอิ๋งและบอสโจไปด้วยใช่ไหมครับนะเป็นงานคอนเสิร์ตน่าจะจัดขึ้นที่พัทยาหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจ นะใช่ไหมครับแอดมินน่าจะเป็นพัทยานะ นะครับเป็นพัทยาเนาะพี่เอมมี่ออกมาปุ๊บ ก็จะไปขึ้นคอนเสิร์ตของพี่เสกโลโซเลยนะครับกำลังใจดีครับสำหรับพี่เต๋าแล้วก็พี่เอมมี่เนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะมอบกำลังใจให้อยู่เสมอนั่นเองนะครับทุกคนก็เนาะน่ารักสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะวันนี้คิดว่ายูทูบเบอร์จะตกงานไหมเนี่ยนะครับคนที่ไปตามถ่ายน้องหรืออุ้มอิ่มเนี่ยจะตกงานไหมเพราะอุ๋งอิ๋งเป็นยูทูบเบอร์เองแล้วนะตอนนี้ นะครับลูกสาวเปลี่ยนอาชีพมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะครับตอนนี้นะน่ารักมากๆก็ช่วยครอบครัวนี้เขาแบบโอ้โหช่วยเหลือกันดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อเอกนะก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันถ่ายสุดยอดมากๆนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนอีกเช่นเคยครับกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ